วัสดุอุปกรณ์ในการผลิตก็วัดได้อีกนะฮะสามวัดจากความสามารถสูงสุดของปัจจัยการผลิตก็ได้ ปัจจัยการผลิตมีอะไรบ้างจำได้ไหม สี่ เอ็ม ก็ได้ใช่ไหมคะ Man Money Material Management ใช่ไหมฮะ อันนี้ยังจำได้อยู่นะ แล้วจุดสุดท้ายก็คือไปวัดความสามารถสูงสุดของกำลังคนก็ได้ จริงๆแล้วกำลังคนไปรวมอยู่ในข้อสามก็ได้ อยู่ในปัจจัยการผลิตก็ได้ แต่แยกออกมาเพื่อให้เห็นว่าคนนั้นเป็นกำลังสำคัญที่สุดใช่ไหมฮะ เพราะมีชีวิตจิตใจใช่ไหมฮะ สามารถที่จะทำให้ทุกอย่างมันก่อดอกออกผลได้ ก็เลยแยกออกมาให้เห็นความสำคัญมากขึ้น ทีนี้ถ้าหลายๆคนนึกไม่ออกว่ากำลังการผลิตคืออะไร นึกถึงเครื่องจักรกันแล้วกันว่าเครื่องจักรที่อยู่ในโรงงานเนี่ย มันผลิตสูงสุดได้กี่หน่วยต่อวัน มันก็จะแปลความหมายของคำว่ากำลังการผลิตออกมาเลยใช่ไหมคะ อ่า ที่จำได้นะ ข้อนี้ออกแน่นอนกำลังการผลิตคืออะไร อ่า ง่ายมาก อ่า ทีนี้จุดที่สองไปออกอีก เวลาที่เราวัดกำลังการผลิตวัดอย่างไร มันมีวิธีวัดอยู่สองวิธี วัดจากผลผลิตก็ได้ วัดจากปัจจัยนำเข้าก็ได้นะคะ ก็จำง่ายๆ ถ้าวัดจากผลผลิตเหมาะกับธุรกิจประเภทอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมเช่นอะไรล่ะ พวกโรงงานต่างๆ มีรูป เออ มีตารางให้ดูนะคะ ตารางที่ ห้าจุดหนึ่ง โรงงานประกอบรถยนต์ โรงงานผลิตเครื่องดื่ม โรงงานอาหารกระป๋อง เนี่ยค่ะ วัดจากผลผลิตก็ได้ เช่นโรงงานประกอบรถยนต์วัดเป็นจำนวนคันใช่ไหมคะ ว่าวันหนึ่งผลิตได้กี่คัน เนี่ยวัดได้ง่ายนะคะ แต่จุดที่สอง เราวัดจากปัจจัยนำเข้า คำว่าปัจจัยนำเข้านั้นเหมาะกับธุรกิจประเภทบริการ ทำไมล่ะคะ เพราะประเภทบริการเนี่ย วัดจากผลผลิตยากมากเลย เพราะอะไร มันดูจากความพึงพอใจของลูกค้าเป็นหลักใช่ไหม วัดยาก ก็เลยไปวัดจากปัจจัยนำเข้าแทน เช่นเราบอกว่าโรงแรมก็วัดจากจำนวนห้องใช่ไหมคะ หรือถ้าเป็นโรงพยาบาลก็วัดจากจำนวนเตียงที่เรามีอยู่ เราสามารถให้บริการลูกค้าหรือผู้ป่วยได้เท่าไหร่ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ข้อที่สอง จำได้นะ จำแค่นี้นะคะ ข้อที่สามเปิดมาเลยตามหัวข้อนี้ ระดับของกำลังการผลิต โอ้โห จะเห็นได้ว่ามีสูตรด้วยใช่ไหม สูตรอรรถประโยชน์จ้ะ แต่ตัดทิ้งแล้วไม่คำนวณนะคะ ก็จำง่ายๆว่าระดับกำลังการผลิตมีสองแบบ คือกำลังการผลิตสูงสุดกับคำว่ากำลังการผลิตที่มีประสิทธิผล มันต่างกันอย่างไร จำง่ายๆนะ จริงๆไปอ่านเองจะรู้เลยนะคะ แต่จะสรุปให้เลยว่า ถ้าคำว่ากำลังการผลิตสูงสุดนั้น แสดงว่าเครื่องจักรเราไม่มีการหยุดพักเลย เครื่องจักรที่อยู่ในโรงงานนะใช้ไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งวันทั้งคืนเลยผลิตไปเรื่อยๆจนมันชำรุดก็ ส่งซ่อมสักครั้งหนึ่ง นะหรือเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่เปลี่ยนอะไรบางตัวนะคะแต่ถ้าใช้คำว่ากำลังการผลิตที่มีประสิทธิผล มีการหยุดพักเครื่องจักรนะคะเพื่อซ่อมแซมบำรุงรักษาเช่นหยอดน้ำมันหล่อลื่นยกตัวอย่างนะเปลี่ยนน็อตเปลี่ยนอุปกรณ์บางตัวอย่างนี้เป็นต้นเปลี่ยนสายพานเนี่ยค่ะนี้เราเรียกว่าเป็นคำว่ากำลังการผลิตที่มีประสิทธิผล ก็จำข้อแตกต่างของสองตัวนี้มาให้ได้คำว่าการผลิตสูงสุดกับผลิตผลเป็นอย่างไรอันนี้จุดที่สามนะ ต่อไป จุดที่สี่นะคะ ประเภทของการวางแผนกำลังการผลิต มันมีสองจุดนะคำว่าระยะสั้นกับระยะยาว ออกง่ายมากสั้นนะคะเช่นเก็บรักษาสินค้าก็ได้ใช่ไหมคะจัดส่งสินค้าภายหลังเพิ่มลดจำนวนพนักงานเพิ่มลดเวลาทำงานจ้างเหมาช่วงอะไรนี่ก็ดูเองนะคะอันนี้คือคำว่าระยะสั้น แต่ถ้าระยะยาวมีสองแบบ ใช้คำว่าผลิตนำกับผลิตตาม ก็จำนะ ผลิตนำผลิตครั้งละมากๆแต่นานๆครั้ง อันนี้นึกถึงความเป็นจริงนะคะถ้าเราผลิตมากๆเนี่ยก็แน่นอนแล้วล่ะนานๆครั้งใช่ไหมความถี่ก็ต้องนานๆนะคะแต่ถ้าเป็นผลิตตามผลิตครั้งละไม่มากแต่ต้องเป็นไงคะบ่อยครั้งหน่อยเนี่ยค่ะแต่ดูในช้อยเราอาจจะสับสนก็ต้องพิจารณาดีๆเพราะอาจารย์ก็อาจจะสลับอะไรบางตัวแล้วเราอาจจะงงนะคะสี่ข้อนี้ก็ได้ไปสองคะแนน ได้ไปแบบง่ายๆไม่มีคำนวณใช่ไหมได้แน่ๆสองคะแนนนะคะเอาละตรงนี้หัวข้อที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะไม่ใช่คำนวณบอกตรงๆเลยนะคะ ทีนี้จุดที่สอง มันมาอยู่ในหัวข้อการวางแผนกำลังการผลิตจากลักษณะของยอดขายหน้าร้อยห้า บอกหน้าไว้เลยนะคะมีสองกรณีนะคะกรณีที่หนึ่ง เราจะวางแผนเมื่อยอดขายเพิ่มขึ้นสม่ำเสมอและแน่นอน อันนี้ออกสองข้อใช่ไหมคะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังจุดที่สองยอดขายเพิ่มขึ้นสม่ำเสมอแต่ไม่แน่นอนอันนี้ออกสี่ข้อก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเช่นเดียวกัน ก็ขอยกเลยไอ้ตรงกระดานนี้อย่าเพิ่งไปสนใจนะเพราะอาจารย์เขียนรอไว้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูตรงด้านนี้แทนเอากรณีที่หนึ่งก่อน กรณีที่หนึ่งวางแผนกำลังการผลิตเมื่อยอดขายเพิ่มขึ้นสม่ำเสมอและแน่นอนเป็นอย่างไรอ่ะเปิดไปนะคะหน้าร้อยเจ็ดตารางที่ ห้าจุดสาม วิเคราะห์ตารางที่ ห้าจุดสาม จะเห็นได้ว่าคำว่าวางแผนนี่คือ